โอ้โห วันนี้นะ มันแบบว่าเห็นอะไรแล้วมันแบบถูกอกถูกใจนะเพื่อนๆ แล้วแบบว่าอยากแนะนำเพื่อนๆน่ะ เพราะว่ารถเข้าใหม่ที่ร้านเราแบบว่ามันเก่าสุดๆอ่ะเพื่อนๆดู GTR 1400อ่ะเพื่อนๆขับแบบว่า
โอ้ย
ตำรวจอ่ะบอกกุเทศแน่แน่แน่น่ะดื้อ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 อ่ะเพื่อนๆบอกเลย
ใหญ่มาก
เหมือนแบบที่เขาเล่นในเกมกันอ่ะเพื่อนๆ พวกเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆบอกเลยว่า คันนี้ใครได้ไป ความคุ้มและความคุ้มคุ้มคุ้มอย่างเดียวเพื่อนๆ เพราะว่าของแต่งเททั้งคันแล้วแต่งทุกจุดจุดด้วยเพื่อนๆ
อะไรอย่างข้างหน้าเลย
ได้เครื่อง1,400อะไรนะ
เดี๋ยวไลฟ์ของแต่งจากข้างหน้าเลยอะ
ของแต่งแบบแน่นๆอ่ะเพื่อนๆไล่ยังไงวันนี้ก็บอกเลยว่า ดูยันพรุ่งนี้เช้าดูไม่หมด มาดูเองที่ร้านดีกว่าเพื่อนๆคร่าวๆชิวหน้าไฟฟ้า กรอบไฟหน้า ตุ๊กแกคาร์บอน ดูสายธงสายถัก จานดิส ล้อ เล่นไงให้หมดก่อน วันนี้จริงๆเพื่อนๆดูกันล้มกันถังกันข้าง ท่อ แต่งทุกจุดจริง ปั๊ม Brembo โอ้โห กระเป๋า3ใบเพื่อนๆโช้คหน้าโช้คหลังปั๊ม Brembo หมด แล้วก็ตรงนี้อะไรนะเขาเรียกอะไร Öhlins เนี่ย
โชกโชก
มีชิปฟิกอะไรวะ quick shifter เพื่อนๆ บอกเลยว่า ลูกพี่ไปขี่มาแล้ว ลูกพี่บอกว่า ขี่โคตรดีอ่ะเพื่อนๆ แล้วถ้าลูกพี่พูดขนาดเนี้ย จะไม่การันตีให้เพื่อนๆได้ไงว่าขี่ดีจริงเพื่อนๆ ได้เครื่อง1,400ปี 2013 ไม่20,000กว่าโลเพื่อนๆ ติดไหม
ติดอ่ะตอนเลย
ตาเลย
วันนี้ลูกน้องขี้ก่อน
ถ้าขี่ได้ขี่แล้วโคตรน่าขี่อ่ะเพื่อนๆ
เออ อุ้ย เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย เออ
เป็นไงเพื่อนๆ ความเท่มันก็ยังมีความนุ่มอยู่ด้วยเพื่อนๆบอกเลยว่าออกใหม่800,000กว่ายังไม่รวมของแต่งคันนี้แต่งไปบอกเลยว่าเกิน200,000แน่นอนเพื่อนๆ ตีไปอะล้านหนึ่งแต่ว่าวันนี้แซกวัยรุ่นทำกิน Girl version เราจะไม่ขายราคาสูงๆทำไมในเมื่อ คันหล่อๆแบบนี้ ส่งตรงป้ายแดงสเปคเมกาด้วยเพื่อนๆ คันนี้เปิดให้เพียงราคาแค่ 399,000 บาทเท่านั้นเพื่อนๆ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนะ ใครสนใจรีบโทรมาจองได้ที่เบอร์ 0926684201 หรือว่าถ้าใครไม่อยากพลาดรถเข้าใหม่ที่ราคาถูกสภาพดี กดติดตามไว้ที่เพจ Facebook แซกวัยรุ่นทำกิน Girl version หรือ TikTok หรือว่า YouTube ทุกช่องเพื่อนๆจะได้เห็นก่อนใคร วันนี้ สวัสดีค่ะ